เป็นจังไหนอ้าว โอ้ยลูกสาวข่อยมันคือเห็นงามแต่ป้าทีโด โอ้ยขันแอลดีพอโลเนาะ อิ อิ ว่าจะไหนลูกคำ อะไรก็ลูก ไอ้นอลองได้นอคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ จะลองได้อยู่บ่ หมอลำผู้หญิงก็ลองบ่ได้คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มี แต่มี ปิดนะคะ เอ๊ะ ชิฮิฮิเอะ เอาเด้อแม่เอาเด้อพ่อมาฟังนิทานเดิมเปิดเก่าเป็นนิทานแต่เขา กับคนเมาบ่ถอยเรื่องขาดกองเด้อแม่นเขาน้อย เขาน้อยตั้งอยู่ในโสทานลำเป็นขอนนิทานก้าวกันย่อยๆผู้ไปผ่านขอจะโตสพายอนผู้ทาหอนถาดกองเขาน้อยเขาน้อยแก่หน่อยอยู่ดีบ้านตาท้องเด้อแม่นว่านี่ วันนี้ประมาณครึ่งกิโลเมตรไปเบิ่งหอยบากท้องเอ็น ท้องเอ็นขามันตาไทยพอเป็นแนวเขียนไว้ เตือนใจคนถอยไม่ถาดกองขาน้อยแก่หน่อยโยปา เอาเด้อแม่เปิดยังว่าคนสวายขาแม่ตัวเองบ่ได้เกี่ยวนะแม่นกำเวน กำเวนเราลืมคุณเขากับทองหิวยังเขาทั้งแห้งทั้งเดือเหตุพ่อแม่เด้อแม่นเจ็บเจ้า เจ็บเจ้าเอาเขาไปเสริมสวยอดฟังเอาเด้อแม่นไปด้วยไปด้วยเปียเบ้าต่อลานเลนพ่อได้เปลี่ยนผู้ท่าหอนก่อนคนไหลลูนคนไปปูนเด้อแม่นแปลงไป แปลงไปนมนั่นเก่าแก่ถาดบักท้องขาแม่เป็นนิทานเลิกลำเลิกลำคนเฒ่าเป็นสอนพ่อเห็นภาพสะท้อนสะท้อนเห็นบอลเบาหนักลูกว่าจะหาเด้อแม่นคุณนงคนดูแม่โตโคดีเปิ้นว่าโมนี่ที่พระโตตกต่ำบักต้องทำเด้อแม่นสอสา สอสากะลงขาแม่โตขาแล้วเกตเด้อแม่นเอา ขาแล้วกินเด้อแม่นเอา เอากระสำนึกบุญคำตั้งแม่ตำกาบนาขามันตาไทยพอเป็นแนวเขียน นิทานธรรมลำคาถาบิดามารดาบ่เห็นหน้าพระเจ้าองค์พระเจ้าก็องค์อยู่นอธรรมตกหน้าลูกตื้อแม่นอีกซ้ำอีกซ้ำด้วยสีโลกันคืออนันตาลิยา ลิยากะโมกำตังหาคือบักท้องมันขากะมันดาบ่ผลกายตกสู่อาบาอีตกลงสู่ปืนสู่ปืนกับไฟใหม่ด้วยกาม เอ้ยเก๋ใจทำมาคือคักเลยเนาะ ครับขอบคุณค่ะ โอ้ยอีพอลองได้ซ้ำนี่ละลูกชายอีพอจือพอได้ นี่ ยโสธรเป็นเมืองเก่าแก่เมืองลูกข้าแม่อยู่กลางทุ่งนา มีประวัติหลายปีมีมาเชิญไปปรารถนาศึกษาลองดู เหตุผลต้นตอก็มีอยู่ ลูกอกตัญญูหลงลืมบุญคุณ ไม่มีเมตตาการุณ ไม่มีพระคุณให้มอดหัวให้มาลาม ความหิวทำให้ท้องเป็นหนี้ใจร้ายกว่าเป็ดยักษาพญามาร แม่อุตส่าห์กอดจากอุ่นหวานบักทองไม่ต้องการ ฟังคำอ้อนวอน มาถอนมาถอนมากินสาแม่บามากินสาลูกหลานก็มาแม่แม่มามาก็ลาโลกแม่กำเพ็งเจ้าหมีแหงนอคำจังได้ทำขันใหญ่แม่กาลาดีเด้อแม่นแนวยงแนวยงกะหมูหมาปีไก่ทั้งขี้ไฟ พองอ่อนทั้งมอนก็ทั้งมอนพองมอนลงนั้นใดแม่กะจอนกะจอนกะบิงแล่นทั้งตั้งยันทั้งเลี้ยวบาไผ่ทั้งเหี่ยวยันลูกเขียวเด้อแม่นยังคอมยังเข้าข้าหนึ่งน้ำลูกแม่โตกันเทมพองลงพองลงก็ติดจำทำเขียว จังไหนก็สร้างตัวมือนี่มาไถให้ไถหน้า ตั้งแต่เศร้าๆแม่เอ้ย แม่ก็ แนมทางแล้วแม่ก็บ่ท่านมาเฮ็ดจังได้จังสิได้กินเขาวมาไถให้ไถหน้าตั้งแต่เช้า กูมาจะหายแต่เว้นเที่ยงจ่อก่อ โอ้มึงมานี่ล่ะมึงตายแท้ๆแล้วมื้อนี้เอามันคักๆเบิ่งมื้อนี้เปิด โอ้ยโอ้ยมาแล้ว <coughs> ยามใดสิมาเนาะ เพิ่นมีไม้อีกจักอันบ่
ฟังนิทานให้มันแจ้งฟังนิทาน แก้มทอง ลำแสดงตอดเรื่องให้มันเข้าบอนพัน แม่มาหอดแล้วนั่นเอิ้นใจลูกไปว่า มาลูกมาปลดไอ้ผู้กล้วยเอาไว้ ทอง มากินข้าวก่อนลูกลาผูกคุ้ยแม่ก่อนมากินข้าวก่อนแม่เอาข้าวมาส่งนี่มา นี่แม่ห่อข้าวแก้วกับมี่ มาลูกหลา มากินข้าวก่อนผูกคุ้ยไว้ก่อน ยังค่อยไถต่อ มากินข้าวก่อนลูกหลา
อันแม่นไปจังไดสวยเพ่นง่ายคือบ่มาจักเทือมือนี่มันสิตายเลยได้ผู้ไทยให้ไทยหน้าอยู่นี่มันพอแห้งเลยเด้ย่างจนขาลอยเบิดเลยอีเถา
แม่ก็ยังเกลือเก็ดเป็ดเกลือไก่อยู่เกลือหมูเกลือหมาหมดนั่นล่ะไปวัดไปว่ากำลังมา
โอ้ ไปออนซ่อนน้ำไก่จนบ่คืนพอลูกพอเต่าเลย
จังว่าแม่เฝ้ามาล่ะลูกหลามากินข้าวก่อนนี่แม่ห่อข้าวกับ ปิ้งปลาก็มี ป่นกุ้งก็มีมาลูกหลามา
บ้า กูบ่กินเรามื้อนี้ กูก็มาจะหายบ่บงกูแต่เว้นเลยตายมื้อนี้อีเฒ่า แม่จังว่าอื่นใส่โลกไอ้ปังปังเอื่นใส่โลกไปว่ามาโลกมาโปรดไทยให้กูกล้วยเอาไว้ แม่กะลังแนวยงหมูหมาเป็ดไก่บ่ต้องมาอ้าง ทางขี้ไฟปองมอนถึงมอนดอกปองมอนลงนั่นได้แม่กะจอนวิ่งแล่นปนกันมาสัน บ่ต้องแล่นดอกขั้นสวยปะนี่มันสิตายแล้วคนมันพอแห้งเลย
มากินข้าวก่อนลูกหลาแมวข้าวมากองบักใหญ่นึงนี่ไว้
บ่ต้องเว้าดอก บักท้องมันอัดแขวเสียงดังอยู่กวดกวดจนตาสวดก้อยอีตูเถิงให้ดอกปองตีปดไทยแล้วบักท้องอย่างพี่วีลาดเล็งเข้ามาหา
ทอง
วันนี้มึงสิต่อยอีเถอะ
ทองเอ่ยทองลูกแม่เอ่ย
กองเข่าท้อกำปั่นนี่เอามาตาที่แตกอีหยังนี่ โอ้ย
ของเขาน้อยตอนแต่นมันแน่นอยู่ดอกทางใน ไอ้หนุ่ม กินลงไปพอบรรเทาแพ้เป่าบรรเทาไว้
บอกกินกูบ่กินนะมึง บ่
แม่สิเมื่อเอาให้คันท้องลูกบ่เอียม
โอ้ยท้องยิงเติมยังไงถึงใจให้พร้อมสร้างหัว
แม่สิเมื่อเอาให้ดอกแต่ท้องบ่อิ่มบ่ต้องห่วง
มือขวาก็แอบนอนลัดเลียงเขามาแม่ว่าเศร้าเศร้านะแม่เขาอย่าเป็นอาย มือนี่ละมือมึงที่ตายมึงบ่ต้องมาอ้างดอกอีเถา
เห็นว่าท้องใจหาย ทั้งยายนั่งคุกเข่า
มาทำท่าสะอ่อน
ยกก้นพูนขึ้นเบาว่าท้องเจ้าจะบอกฟัง
บ่เบิ่งตะวินพ่อแม่
เฝ้ามาตั้งแต่ครั้งแม่ท้องใหญ่นั่นคือพา
บ่ต้องมาอ้างบุญอ้างคุณดอก มื้อนี้ล่ะมึง
สอดไปป่าเป็นกำพ้อยแม่อยู่ไปได้สาม มือ ตั้งแต่ถือพระเจ้ากับพ่อแห้งแม่นักหน่วง แม่จนพวงเจ้าได้กินข้าวดอกไม้เตีย แม่ถนอมความเกลือจินจี้ป่าเผาลูกแม่เอ๋ย
โอ้ย บ่ต้องมาอ้างบุญอ้างคุณดอกตอนนี้
พ้องว่าเอาหูพังเองถึงความใจหาย
มือนี้ละมือนี้ละกูสิแม่นมันก็คักเบิ่งบ่นี่สิเอามันตาย
ขอบัดไฟความกลุ่ม คือคนเอาขี้พลอยใส่ อ้างบุญคุณยามใดกับพ่อสัมบ่อ้าง พ้องจิตอาดอกนางเดียว อย่าฆ่าแม่เด้อลูกหลาน
บักของเหลียวดูนาม
แม่ขอชีวิตไว้ก่อน
มารดาขอไว้ก่อน เอาแอกน้อยปีงอนตายซะอีเถา
โอ้ย
ไม่ตายอีดี ตีค่อยๆคือตายเนาะไป ไปโลด แม่เลยสักดันดัน แม่เลยสักดันดันโอ้ยตายจ่อยโอ้ข้าแม่ก็ให้อยู่ตัวนี้ขอบคุณครับ แม่เลยสักดันดันนอตายจอย อยู่ทุ่งนาหรือไตจอยอยู่ทุ่งนากำมา เอ็น กำมา เอ็น โอ้ยโน โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ โอ้ย ลานาม ตายซะอีเท่าผ่าน โอ้ยจะตายโดนได้ทุก มันสิพอได้ลำเลยลองเรียกวิญญาณนี่ เอาบังต้องขาแม่พ่อนะครับของปากของข้อนะแม่เนาะนะครับเอาซ้ำเอาคือ